ปลานิล
อันนี้คือตัวหนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวเอาถ้วยก่อน
โอเค
กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง
กราบสวัสดีเหรอ
มิตรรักแฟนเพลงทั้งหลายแหลก ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา หรือไม่มีสักด้านเลยก็เป็นได้ เช้านี้ กับเมนูอะไร
ตำแจ่ว
ตำแจ่ว
นึ่งปลาตำแจ่ว
นึ่งปลาตำแจ่ว มะเขือเผา วันนี้ โชว์ฝีมือ เผาเฉยๆไม่ได้ปรุงอะไร
เอาซื่อ
<laughs> นี่ เผาพริกก่อน เขาเรียกเผาเลยย่างดิ ย่างพริก ปิ้ง ย่าง พริก กระเทียม เผามะเขือ แล้วก็จะนึ่งปลา แล้วจะทำหมกหม้อด้วย อยากกินหมกหม้อ ปลานิล
ๆอันนี้ใส่หมดไหมพี่นะ
ใส่หมดเลย โอเคเดี๋ยวไปทำปลาก่อนครับ โอเค ถึงขั้นตอน การจะนำไปนึ่งแล้วครับ นี่ปลาหมักไว้แล้ว ปลานิล หมักซอส ซีอิ๊ว นี่ ผักใส่ครับ มือเดียว ทำยากหน่อย นี่ กูด นี่แครอท ก็ ลำ นะครับ ใส่เข้าไป กินอันไหนก็ใส่อันนั้นครับ แค่นี้แล้วครับใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็ จากนี้เราก็จะไปนึ่ง สัก ครึ่งชั่วโมง ใส่ทีละอัน ใส่ หอมต้องใส่ทีละ หน่วยเดี๋ยวมันใส่พร้อมกันกระเด็นออก นี่ ข่าตะไคร้ ข่าไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
หืม
ไม่ได้กินข่านาน ไม่เคยใส่ข่าเลย
ก็ขาที่ปลูกไว้มันไม่ขึ้นใช่ไหม
มันเป็นไรไม่รู้มันตายอ่ะ ดินไม่ค่อยดีหรือเปล่าไม่รู้ นี่ เครื่องแกง ตำดังก็ไม่ได้ครับ แถวนี้สาวอยู่หลาย ได้ยินเสียงครกบ่ได้ละ ใส่พริกสดสักสองหน่วย เห็นบ่เป็นหยังหรอก นี่ ปลา จอมจะโคกลายไอ้มันมันไม่ได้หรอก บ่มีใครถามใครตอบหยังเงียบ ตัว
อันนี้2 เม็ด
2 เม็ดพอ
ก็พริกแห้งแล้วด้วย
แห้งแล้ว
ไม่เผ็ดไปใช่ไหม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อ่ะทีนี้ก็เอามาคลุกเหรอ
ปลา
เขาเรียกเมนูอะไรนะ
หมก
หมกปลา
หมกปลาเนี่ย หมกอะไรนะ
หมกปลาใส่หม้อหมกหม้อ
ก็ไม่ได้เรียกหมกเนาะ เขาเรียกอะไร ปลาน้ำแห้งเหรอ
จักเร็ว <laughs> น้ำแห้งปลาตาย
ไม่รู้เขาเรียก ใส่ชูรสสักหน่อย
ลงหลายป่ะ
ปลาร้า
ชูรสลงเยอะเหรอ
ไม่ ปลาร้าลง ปลา
อ่ะ
นี่ปลาร้าเสียงดี
อะไรปลาร้าพี่ไหม
พี่ลมพร สอง ตายโคตรเลยเนี่ย ใส่ตายก็เข้ม
น้ำล้างครก ใส่น้ำคลุกคลิกนิดนึง
ไม่ให้หมอนใหม่ ปลานิลอีกตัวหนึ่ง นึ่งตัวหนึ่ง ทำนี่ตัวหนึ่ง
วันนี้เมนูปลา กลิ่นข่าตะไคร้กลิ่นตะไคร้ขึ้นจมูกแล้ว
ใช้ได้แล้ว ใส่ปลานิดนึงให้มัน เค็มอีกนิดนึง ใส่
ฮะ
นี่ผักขะแยง
ใส่เอาไว้ใส่ทีหลังไหมหรือใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย กินจะได้หอมไปเลย ใส่ก่อนใส่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ขะแยง
สูตรอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย
กินก็ อยากกินก็ใส่ไปไงมันยานอนหลับ ยานอนหลับ กินแล้วก็ได้นอนหลับนี่ ใส่พริก
ลูกโดด
โดดไป ต้นหอม
ก็คือใส่ผักไปพร้อมๆกันเลย
พร้อมเลย ต้องรอมันเดือดมันได้นี่หรอกกินเหมือนกัน
สูตรเชฟหมี นี่ต้นหอมนะคะ ใบแมงลัก ผักอีตู
ที่เขาห่อหมกใบตองเขายังไม่ได้เอามาแยกออกมาใส่ทีหลังนั่นแหละเขาก็ใส่ไปเลย ไม่เนาะ
ผักคุณตู
หมดยัง
ยัง
เก็บไว้กินไอ้นี่ไหมหรือไม่
ไม่ มันไม่มีอะไรทำ
อีกทีใส่หมดเสียดายมันเลย
ก็เอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้เผื่อทำเมนูอะไรไง
ทำอะไร
ไม่รู้ดิ ก็พรุ่งนี้ก็เราก็จะทำกับข้าว
ไอ้พวกนี้มันข้ามคืนมัน เน่าเสียเนาะ
เหรอ เอางั้นก็ใส่ไปเลย
ใส่หมดเลยนี่ เสียน้อยเสียเยอะ
ใส่แล้วกินหรือเปล่า
กินก็คัดออกไป
เสียงเหมือนเสียงกบเสียงเขียดข้างบ้าน
เสียงนกหรือเปล่า
ฟังเสียงดูดิ เวลาจะฟังมันก็เงียบ
เนี่ย โอ้โหด้วยเอ้ย คนแอบฟังเรา
มีคนแอบฟังอ่ะ
โอ้ยหลายแต่ผักอีตู
ผักอีตูเต็มหม้อ
เต็มหม้อเลย
<laughs> อันนี้มันหมกผักอีตูด้วยนี่
<laughs>
พอแล้วไม่ต้องใส่นั้นนะ
ใส่นิดนึง โอเค นี่แหละ
ไปตั้งเตา
ตั้งเตากัน
เมนูต่อไปที่เชฟจะทำอันนี้อะไร
นี่เขาเรียกอะไร อีสานเรียกอะไร
ยุงกัด
นี่
เดี๋ยวทายไปซ้ำเนาะ
กัดตัวเดียวเองกัดหลายๆตัวก็มากัดเนาะ
หน่อย ว่านั่นน่ะ เมนูต่อไปนะคะ
อันนี้
เชฟเขาจะทำ ตำแจ่ว
มะเขือเผาไว้กินกับนึ่งปลา ใส่ลงไปเลย ใส่พริกก่อน พริกไอ้นี่มัน ตำยาก นั่น
กระเด็นออกแล้วนะ
เด็นออกมาตายแล้วมั้ง เจ็บเข้าตา ตีร้อยไล่พันไล่มึงบอกไปนะ มาหาตากูอีก
โทต้องนั่งหันหน้ามาหาเนี่ยมันจะได้เห็นชัดๆไง มือมันจะได้ไม่บัง
ไม่เห็นสูตรไง ไม่เห็นความลับ นี่ ใส่ไปพริก
พริกหยวก
หยวก
พริก อะไรนะตอนนี้พริกจินดาเหรอ พริกจินดาพริกหยวก หอมกระเทียม
เทียมเผาทุกสิ่งอย่าง มันมีความหอมของมันอยู่แล้ว ความหอมของ พริกกระเทียมเผา นี่ใส่มะเขือเทศลงไป เปรี้ยว
มะเขือเทศอ่ะ
เทศ เอาขั้นตอนปรุง นี่ ชูรสลงไป เสร็จลาย เสร็จลาย เหมือนเดิมเพื่อเสียง ปลาร้า สาม
ตำแจ่ว ตำแจ่ว by เชฟหมี
น้ำปลา มะนาวมะนาว ใช้ได้แล้ว
มะนาว
ใส่เปียกไปน้ำได้หอม ใส่เครื่อง ได้นะ ได้อยู่ พอแล้ว หอมผักชีสักหน่อย
โอ้ยหิวแล้ว
เดี๋ยวก็หิว
หิวข้าวอ่ะ
ก็หิว ปลายังบ่สุกเลยหิวได้เลย
<laughs> ปลาเป็นตะบ่สุกง่ายเนาะหนึ่งเตาถ่านเนาะ
เนาะ ปลาก็ยังไม่ทันสุกเลย
โอ้ยุงกัดตากล้อง
ใส่ไป
หอมหอมมะนาว
เสร็จแล้ว
แซ่บสุดๆเลยเนาะ สุดๆของคำว่าแซ่บเลยบ่
โอ้ย กินสองคน
ห้องครัวก็แคบ
พอกับแค่ ย่างส่วนกันก็ไม่ได้
<laughs> อ่า เรียบร้อย
เรียบร้อย
เมนูตำแจ่ว
แน่
by เชฟหมี
ผักชีความจริง
สวยงาม
ก็ใส่ก็ได้ดิ
อันนี้คือ
หมกหม้อ
หมกหม้อเสร็จแล้วหมกหม้อปลานิล by เชฟหมี หอมห่วยห่วย แต่ว่ารสชาติเดี๋ยวต้องเบิ่งกันอีกที่หนึ่ง
นี่ จะได้
<laughs>
ใส่ข้าวคั่วสักหน่อย
ใส่ข้าวคั่วให้มันเป็นอะไร
หอมไงหอมข้าวคั่ว
เอาเหรอ ใส่มันหอมเพิ่มความหอมขึ้นมานิดนึง นะคะ หมกหม้อปลานิล
โอ้
โอ้ยหิวข้าวแล้วเด้อ พ่อครัวเอ้ย ตึงตึงตึง นี่
เลย
ฮึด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 อันนี้คือตัวหนึ่งใช่ไหม
ตัวหนึ่ง
หมกหม้อปลานิลหนึ่งตัว เมื่อเช้าซื้อปลานิลมาสองตัว ตัวหนึ่งเนี่ยทำหมกหม้อ ตัวหนึ่งกำลังนึ่งอยู่ยังไม่สุกนึ่งเตาถ่านอยู่ประมาณคิดว่า
นี่
น่าจะถึงตอนเที่ยงแล้วนะคะถึงจะได้กิน
เฮ้ยไม่ถึงหรอก สุกแล้ว
<laughs>
จะสุกแล้วไปดูกันดูกัน
เดี๋ยวไปดูนึ่งปลากัน
ตามมา
นึ่งปลากับเชฟหมี
ใกล้ๆมาใกล้ๆ นี
โอ้
่
โอ้ควันควันควัน
เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง
ยังไม่สุก ผักยังไม่อ่อนเลย
ผักยังไม่อ่อนรอแป๊บหนึ่ง
นึ่งเตาถ่านมันต้องใช้เวลาหน่อย
โอเค
อ้าวสุกแล้วใช่ไหม
ใช่
หิวแล้วเนี่ย
นี่
โอ้ยหอมฉุยเลย
ไง เดี๋ยวไปเอาถ้วยก่อน
โอเคอ่ะพ่อครัวไปเอาถ้วยก่อน พ่อครัวเอาถ้วยมาแล้ว
ได้ไหมเนี่ย เอาเลย ตักยากแต่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
กินหมดวันนี้สองคน
หมด หิวอ่ะ กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย
9 โมงกว่า
เหรอเอ้าทำไมมันหิวมากจังเลยแค่เพิ่ง9 โมงเองเหรอ อันนี้แครอทนะคะ แครอทแครอท ซึ่งเห็นไอ้นั่นน่ะเขาเอามะละกอพ่อมะละกอบักฮุงเฮิมไหม มานึ่งมันว่าอร่อยนะ
เออ
มานึ่งใส่ปลาไหม
เหมือนเราแกงส้มมะละกอ
อืม
มะฮุ่งเฮิมนะ
อ่าเดี๋ยวรอบหน้าเราซื้อบักฮุงเฮิมมานึ่งใส่ดีกว่า
เอาละ
ปลา โอ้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 เอาดีๆนะอย่าให้มันหักนะ
อ้าวก็หักเป็นเรื่องธรรมดา
ไปเลย อ่า เรียบร้อยแล้ว
โอเค
เมนู
เอาแล้ว นี่
ปลานึ่ง
หอม
บายเชฟหมี
ชิมก่อน
ไงโอเคไหม
อืม
ไม่เค็มใช่ไหม
อืม
โอเคไปกลับบ้านกัน
หมักซอสไปหน่อย
อ่ะเรียบร้อยนะคะ เมนูของเรา เดี๋ยวเชฟหมีเขาจะชิม
แน่
มัน
เริ่มร้อน
มัน
มืดแล้ว
ไม่มันไม่มืดหรอกแต่ว่ามันต้องถ่ายกว้างๆหน่อยพอทีนี้มันไม่เห็นมือด้วยถ้าถ่ายหน้ามันก็ไม่เห็นตรงข้างล่างไง
ก็ไม่ต้องเอาแต่มือกับนี่ก็พอ
อ่า เนี่ย
แล้วค่อยไอ้นี่
อันนี้นึ่งปลา
เลื่อนเข้าไปนี่
อ่า
ไป
นึ่งปลาแล้วก็ตำแจ่วน้อยนึง อ่า เป็นไง
แซ่บครับ
ตากล้องกับหิวมาได้ป่ะที่นี่
นี่ปลา นี่ไส้ปลา
ไส้ปลาหมกหม้อปลานิล
หมกหม้อปลานิล ครับ
อ่า อ่า
อร่อยครับขออนุญาตกินข้าวกันครับ
ครับโอเค
สำหรับคลิปนี้ ไว้เท่านี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไปกินข้าวกันค่ะ